ไปนั่งข้างล่างก็ได้ไปนั่งข้างล่างเลย
นั่งข้างล่างนะ
ไม่ต้องนั่ง
นั่ง
นั่งนั่งนั่ง
พี่เด่นเช็ดเปื้อน ต้นเปื้อนเลย ไม่เปื้อนนักไม่เปื้อนนัก
อ่ะพร้อมหรือยังคะพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมหรือยังเรียนเชิญนะคะ เด็กๆนั่งให้เป็นระเบียบลูกเข้ามานั่งเข้ามานั่งลงลูกเข้ามาทุกคนเลยลูกเข้ามาลูกเข้ามาลูกเออนั่งค่ะนั่งค่ะเข้ามานั่งให้เรียบร้อยเลยลูกเดี๋ยวรถมาเข้ามานั่งลูกเข้ามา ลูก
ยายนั่ง
เข้ามาลูก
ไปเข้าไปเข้าไปนู่น นู่นไปนู่น เออไปนู่น
อาจจะเริ่มจับแล้วนะคะ เอ่อคนแรก เอ่อกฎกติกามีแบบนี้นะคะเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง
อธิบายทาง
คนแรกจะจับนะคะคือท่านผู้ช่วย